โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม สังกัดสพมเชียงใหม่ มีการพัฒนาโรงเรียนเข้าสู่โรงเรียนสุขภาวะอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ภายใต้กรอบคิดการบริหารจัดการ และการใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ผ่านนวัตกรรมกระบวนการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ของดอยเต่า Power โฟร์ Plus Model ภายใต้รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ รวมพลังร่วมใจ ดอยเต่าพร้อมบวก โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอ มีจำนวนนักเรียน แปดร้อยสามสิบสี่ คน สามสิบสาม ห้องเรียน ตั้งอยู่ในชุมชนชนบท ประกอบด้วยชาวพื้นเมือง และกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม นักเรียนมีปัญหาด้านความยากจน ความด้อยโอกาส หากได้รับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ โดยใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการที่ดี โดยใช้หลักการของการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะเป็นตัวขับเคลื่อน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ด้านการบริหารงานตามบริบท ภารกิจของสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ด้านผู้เรียนเป็นสุข โรงเรียนมุ่งสร้างความเป็นโรงเรียนสุขภาวะ โดยมีเป้าหมายในการจัดการศึกษา เน้นให้ผู้เรียนเป็นสุข อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีวินัย รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม สอง ด้านโรงเรียนเป็นสุข ผู้บริหารเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีความเป็นกัลยาณมิตร ใช้การสื่อสารแนวราบ ขับเคลื่อนผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ส่งเสริมให้คณะครูนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้บูรณาการ เพื่อลดภาระงานให้กับนักเรียน เกิดนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้สำหรับการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริงทุกกลุ่มสาระ ส่งผลให้ไม่มีนักเรียนติดศูนย์รมส สร้างความสุขให้กับผู้เรียนอย่างแท้จริง สาม ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข โรงเรียนมีการบูรณาการระบบการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมอย่างเป็นองค์รวม จัดบรรยากาศในสถานศึกษาที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีระบบป้องกันภัย และตรวจสอบเพื่อพัฒนาอยู่สม่ำเสมอ เป็นเขตปลอดยาเสพติด มีอาคารสถานที่ที่สะอาดปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีระบบโภชนาการที่ดี สี่ ด้านครอบครัวเป็นสุข โรงเรียนมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง โดยมีการประสานกับครอบครัวของนักเรียน เพื่อทำความเข้าใจ และร่วมสร้างโรงเรียนสุขภาวะ ดูแลเอาใจใส่บุตรหลานด้วยพฤติกรรมเชิงบวก มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน มีช่องทางการติดต่อกับผู้ปกครองโดยตรง มีการประชุมชี้แจงผู้ปกครองอยู่เสมอ ส่งเสริมให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีสุขภาวะที่ดี ห้า ด้านชุมชนเป็นสุข ชุมชนและโรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีส่วนร่วมในการสร้างสุขภาวะให้กับผู้เรียน จัดให้มีครูหมู่บ้าน เป็นครูที่คอยประสานงานกับชุมชน ผ่านผู้นำหมู่บ้าน การเข้าถึงชุมชน และนำข้อเสนอแนะจากชุมชนมาพัฒนางาน มีหน่วยงานภายนอกที่มาช่วยในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเป็นอย่างดียิ่ง ความเป็นมาของนวัตกรรม จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง นำสู่การพัฒนาและปรับเปลี่ยนรูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน ภายใต้เป้าหมายการสร้างโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสุขภาวะ โดยเป็นการพัฒนาคู่ขนานมาจากกระบวนการบริหารจัดการ โดยใช้ปิ่นโตโมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบเดิมของโรงเรียน ผ่านกระบวนการสร้างนวัตกรรมในรูปแบบใหม่ ทำให้เกิดการพัฒนานวัตกรรม การยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ดอยเต่า Power โฟร์ Plus Model ภายใต้รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ รวมพลังร่วมใจ ดอยเต่าพร้อมบวก เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสุขภาวะ ผ่านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยี ร่วมกับพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดีและมีสมรรถนะ และสร้างความเป็นองค์กรแห่งคุณภาพ เพื่อให้ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่าย มีความเชื่อมั่น ศรัทธา และเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาทั่วไปได้ กระบวนการพัฒนานวัตกรรม มีวิธีการและเครื่องมือในการตรวจสอบที่เชื่อถือได้ โดยใช้นวัตกรรมกระบวนการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่พัฒนาขึ้นมาควบคู่กับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ต่างขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านระบบเทคโนโลยี และสารสนเทศที่หลากหลาย ดังนี้ ภาษาไทย วรรณคดี Role Playing คณิตศาสตร์ พีระมิดโมเดล วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Check Show Share Model สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ครูคลินิก สุขศึกษาและพละศึกษา ห้องเรียนสามเข้า ศิลปะ Co-Learning Space ยี่สิบสี่ พื้นที่เพื่อการเรียนรู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การงานอาชีพ นักธุรกิจน้อยพอเพียงดอยเต่าโมเดล ภาษาต่างประเทศ การพัฒนาภาษาเพื่อการสื่อสารสู่สากล โดยใช้เทคโนโลยีเว็บ สองจุดศูนย์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยใช้อีก สี่ พลังบวก ในการดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ คือ หนึ่ง ทีม กระบวนการสร้างทีมงานที่เข้มแข็ง สอง Training กระบวนการฝึกและพัฒนาครู ทั้งจิตวิญญาณและองค์ความรู้ สาม Participation การสร้างภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและสถานศึกษา สี่ Integration การบูรณาการที่หลากหลายเพื่อพัฒนาผู้เรียน ผ่านกระบวนการดังต่อไปนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ประสานใจครู ขั้นที่ สอง สร้างองค์ความรู้ ขั้นที่ สาม นำสู่กระบวนการ ขั้นที่ สี่ ทำงานเป็นทีม ขั้นที่ ห้า ยิ้มรับความสำเร็จ ขั้นที่ หก เก็บกลเม็ดขยายผล ประโยชน์ของนวัตกรรมทำให้โรงเรียนพัฒนาสู่รูปแบบโรงเรียนสุขภาวะนำสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ยั่งยืน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ เป็นคนดีและมีจิตสาธารณะ ไม่มีปัญหาการติดศูนย์รมส ลดอัตราการออกกลางคัน เกิดองค์กรแห่งคุณภาพ ผู้ปกครองและชุมชน และภาคีเครือข่าย มีความเชื่อมั่น ศรัทธา และเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาทั่วไป โรงเรียนมีการจัดการศึกษา โรงเรียนสุขภาวะ โดยใช้นวัตกรรมเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน จนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับประเทศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี นักธุรกิจน้อยพอเพียงดอยเต่า โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง รางวัลชนะเลิศ โครงการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา โครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ระดับเวทีภูมิภาค สาม รางวัลชนะเลิศการประกวดกิจกรรมชุมนุมนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับจังหวัด โครงการแข่งขันประกวด Business Model ทีมนักธุรกิจน้อยพอเพียงดอยเต่า ห้า รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเซปักตะกร้อชายหาด การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเจ็ด หก รางวัลระดับนานาชาติ รางวัลครูยิ่งคุณ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เจ็ด รางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Awards ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปด รางวัลดีเด่นผลงานนวัตกรรม สร้างสรรค์คนดี โรงเรียนคุณธรรมสพท เก้า โล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ สิบ สิบ รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จะเห็นได้ว่าการนำนวัตกรรมการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ดอยเต่า Power โฟร์ Plus Model ภายใต้รูปแบบกระบวนการบริหารจัดการ รวมพลังร่วมใจ ดอยเต่าพร้อมบวก ไปใช้พัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนดอยเต่าวิทยาคมนั้น ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม จนเป็นแบบอย่างได้ สืบเนื่องมาจากการร่วมพัฒนาสู่โรงเรียนสุขภาวะอย่างแท้จริง